รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับนกและจ้าจ๋าทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้าแบบนี้ในรายการ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นนะคะ
Health Society เราสองคนนะคะจะชวนคุณผู้ชมเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคนที่ใส่ใจสุขภาพแบบไม่ตกเทรนด์ค่ะ
และที่สำคัญเรามีข้อมูลดีๆ มากมายเลย มาให้คุณผู้ชมในช่วง Healthy Recheck ค่ะ ช่วง Healthy Recheck กรุณาเช็คก่อนแชร์ ใกล้ปีใหม่แล้วนกเชื่อว่าทั้งจ๋าเองตัวนกต้องมีของกินอยู่ในบ้านและตู้เย็นเป็นปริมาณมาก
โอ้โห เพียบเลยค่ะ
ใช่คั้นจะโละทิ้งก็เสียดายใช่
ใช่
แล้วจริงๆ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามันมีคำสองคำที่เราต้องตั้งใจอ่านให้ดีก็คือวันหมดอายุ
อืม
แล้วก็ควรบริโภคก่อนหรือ
ค่ะ
best before ค่ะ บี บี เอฟ ย่อมาจาก best before use หมายถึงควรบริโภคก่อน หมายความว่าอาหารจะมีลักษณะดีหรือรสชาติดีถึงวันที่ระบุไว้ แต่หลังจากวันดังกล่าวไปแล้ว รสชาติหรือคุณค่าทางอาหารอาจลดลงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็ยังทานได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ ซึ่งนอกจากคำนี้จะปรากฏในสินค้าบริโภคแล้ว ยังมีระบุในสินค้าอุปโภคด้วย เช่น วันหมดอายุของสินค้าประเภทเครื่องสำอาง ซึ่งจะแสดงไว้คู่กับวันที่ผลิต แล้วจ๋ารู้ไหมว่าวันหมดอายุของเครื่องสำอางเนี่ยเราต้องดูที่วันผลิต
ค่ะ
ซึ่งก็บวกจากวันผลิตไปอีก สอง ปี โดยเฉพาะพวก่
ใช
ครีมนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแป้งเก็บไว้ได้นานถึง ห้า ปีเลยนะคะ โดยที่เราไม่แกะฉลากหรือแกะกล่องออก
จริงเหรอคะเฮ้ยทิ้งแป้งไปเยอะมาก
ค่ะ <laughs> ส่วนคำว่าหมดอายุตัวย่อ อี เอ็กซ์ พี หรือ อี เอ็กซ์ ดี ย่อมาจาก expiry date หรือ expiration date หมายถึงวันที่หมดอายุ คือวันที่อาหารนั้นหมดอายุค่ะ หลังจากวันนั้นแล้วอาหารจะเน่าเสียหรือบูด ห้ามรับประทานควรนำไปทิ้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีตัวย่อคือ เอ็ม เอฟ จี ย่อมาจาก manufacturing date ซึ่งก็คือวันที่ผลิต และกำกับเอาไว้บนตัวสินค้าเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าอาหารนั้นเนี่ยถึงวันที่สมควรแก่บริโภคแล้วเลยไปแล้วเนี่ยยังจะทานได้อยู่อีกมากน้อยขนาดไหน
เออ นั่นน่ะสิคะ
อืมอันดับแรกไข่
อืม
ถ้าเก็บไว้ในที่แห้งและเย็นอุณหภูมิประมาณ
ไข่ค่ะ
สามถึงห้า
องศา
องศาเซลเซียสนะคะ ก็อยู่ได้นานอีก
ค่ะ
สามถึงห้า สัปดาห์เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารกระป๋องนะคะ
ค่ะ
ก็ยังทานได้อยู่ หนึ่ง ปี หลังจากวันที่ระบุไว้บนกระป๋อง เพราะส่วนใหญ่อาหารกระป๋องเนี่ยจะทำแบบสุญญากาศ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ พี่นกคะแล้วขนมปังล่ะคะ
ขนมปังเนี่ยจริงๆ ถ้าเราไว้นอกตู้เย็นก็ได้อีก สามถึงห้า วัน แต่ถ้าสมมติว่าไว้ในตู้เย็นก็ได้
อ๋อ
สอง สัปดาห์
ซีเรียลล่ะคะพี่นก
ซีเรียลถ้ายังไม่ได้เปิดกล่องและแช่ไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ได้ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเราสังเกตดูว่าสีสันกลิ่นลักษณะอาหารเปลี่ยนไปหรือดูแล้วแบบน่าจะเน่าหรือขึ้นราแล้วล่ะทิ้งเลยนะอย่าเสียดาย
อืม แต่ว่าวันนี้ค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเจ๊จ๋ามีอาหารห้าอย่างที่เป็นอมตะค่ะพี่นก
ค่ะ
ถึงแม้จะสิ้นชีพไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้อยู่ อันแรกค่ะพี่นก
ค่ะ
ขนมกรุบกรอบ
อืมอืม
อืม ขนมเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทานหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราชอบทานหรือว่าเก็บไว้ทานยามว่างเนี่ยเวลาเปิดออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นหืนนิดนึง
ค่ะ
หรือว่าหมดอายุไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
วิธีง่ายๆค่ะก็คือเอาน้ำมันพรมนิดหน่อย แล้วก็ไปอบ
ค่ะ อ๋อมันก็กลับมากรอบอีกครั้งหนึ่ง
ทานได้มันกลับมากรอบแล้วก็อร่อยด้วย ต่อมานะคะก็เป็นโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งก็คือนมที่เกิดจากการหมักบ่มนะคะ จนก่อให้เกิดเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี ทีนี้เนี่ยสมมติว่าวันหมดอายุเนี่ยบอกไว้ว่าวันเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทานต่อได้อีกนิดหน่อยค่ะ
อืม
ต่อมาค่ะก็คือไข่ค่ะพี่นก พี่นกบอกเอาไว้ว่าถ้าไว้ในตู้เย็นจะเก็บได้สามถึงห้าสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป๊ะเลยค่ะ เออแต่เจ้าจ๋าก็สงสัยนะคะว่าทำไมมันพอเอาไข่ใส่ตู้เย็นเนี่ยถึงเก็บได้นาน
โอ้เพราะอุณหภูมิขนาดเนี้ยนะมันช่วยชะงักการเติบโตของเชื้อซัลโมเนลลาที่กินแล้วท้องเสีย
อ๋อ
มันก็เลยโอเคทำให้ไข่ยืดอายุการใช้งานไปได้อีก
ก็เลยโอเค นี่ก็เหมือนกับนมเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่านมเนี่ยเก็บไว้ในที่อุณหภูมิต่ำกว่าสององศาเซลเซียส
อืม
ก็สามารถจะทานได้อีกถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยจะหมดอายุไปแล้ว
อืม จ๋า
ค่ะ
พี่มีช็อกโกแลตอยู่ในตู้เย็นแต่ว่ามันเป็นไข่ขาวๆแล้วอะอันนั้นคือต้องทิ้งไหม
ค่ะ เออจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวขาวๆที่เห็นจุดๆนะคะ เป็นไขอย่างที่พี่นกบอกจริงๆ เป็นไขมันที่เกิดจากการทำช็อกโกแลต ไม่ใช่เชื้อรา
อืม
นะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยช็อกโกแลตก็ถือว่าเป็นอาหารที่ไม่เน่าเสียนะคะ เก็บไว้ได้นานอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ทานได้
อืม
แต่ว่ายังไงนะคะ
อืม
ก็ปีใหม่แล้วนะคะ อะไรที่เราไม่ได้ทาน ก็เคลียร์เถอะค่ะ อาจจะเอาไปแบ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าหมดอายุแล้วจริงๆ
ค่ะ
ที่พี่นกบอกว่า expire date เนี่ยก็ทิ้งเถอะค่ะ ตู้เย็นเราจะได้โล่งๆว่างๆ รอรับอะไรอร่อยๆ ที่จะเข้ามาในปีหน้า
สำหรับข้อมูลในวันนี้เราทั้งสองคนเช็คแล้วแชร์ได้เลยแล้วในช่วงปีใหม่นะคะคุณผู้ชมนกน่ะจะไปหาความรู้เพิ่มเติมให้คุณผู้ชมถึงอเมริกาแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะจ้าจ๋าจะมีพี่ชายที่แสนดีและใจดีก็คือใครต้องติดตามในปีหน้ารับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่ๆแต่จ้าจ๋าอย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวพี่กลับมาทวงบัลลังก์แน่นอนค่ะ
จริงเหรอคะ ค่ะ อืมถ้างั้นหนูขอไปอเมริกาด้วยได้ไหมคะ
มาตีมาเป้า Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Anti Ageing ชีวิตชะลอวัยสำหรับในช่วง Anti Ageing วันนี้เรายังคงอยู่กับอาจารย์การวงสุภสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging เนี่ยนอกเหนือจากหัวใจนะคะ แล้วก็อวัยวะสำคัญสำคัญอีกหลายๆอวัยวะเลย สมองก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึง ความ
สำคัญมาก
ค่ะ
เราใช้มันทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะเราใช้มันในการรับรู้ใช้ความคิดต่างๆนานานั่นสมองเป็นอันหนึ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจและดูแลนั่นอันหนึ่งที่เรามักจะเป็นกังวลก็คือว่าถ้าเราใช้เป็นนานๆมากๆแล้วพออายุมากขึ้นสมองเราจะเสื่อมสภาพหรือไม่ที่เรากลัวกันว่าสมองจะเสื่อมนะความจริงก็คือว่ามันมีโอกาส นี่สิ่งที่เราจะช่วยป้องกันดูแลตัวเองได้วันนี้ก็คือว่าดูแลให้เขาทำงานให้เต็มที่ดูแลเขาอย่างไรล่ะมีการพักผ่อนมีการให้อาหารที่เพียงพอและอย่าให้เกิดของเสียที่สะสมหมักหมมมากมายนะครับ
ซึ่งวิธีที่เขาจะดูว่าพักผ่อนไม่พักผ่อน ทางนักวิทยาศาสตร์เขาก็ดูเรื่องของคลื่นสมอง
คลื่นสมองเป็นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราเอามาใช้บอกว่าขณะนี้สมองกำลังทำอะไรอยู่นั่นก็มีคลื่นสมองอยู่
ค่ะ
สี่ห้า ชนิดด้วยกันที่เรารู้จักกันอย่างเช่นถ้าตอนที่ตื่นกำลังตื่นเต้นกิจกรรมเยอะเราก็บอกว่าเนี่ยถ้าไปดู beta wave
ค่ะ
มันก็จะเยอะเลยนะครับแต่ถ้าตอนที่ตื่นอยู่แต่ผ่อนคลายเหมือนเวลาเราทำสมาธิสวดมนต์นะครับก็จะมี alpha wave เยอะหน่อยอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าตอนนอนหลับหลับลึกก็จะ delta wave อย่างเงี้ยครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะสามารถ ทำยังไงให้สมองของเราอยู่ในช่วงของ alpha wave ที่เป็นสมาธิแล้วก็นิ่งเพื่อให้เขาได้พักได้บ้างอะคะ
วิธีพื้นฐานที่สุดก็คือก็คือทำจิตให้สงบ
ค่ะ
แบบที่เวลาเราทำสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็ผลก็คือว่าเวลาทำสมาธิชื่อบอกอยู่แล้วครับพอทำสมาธิก็จะสามารถที่จะคิดอ่านเกิดปัญญาได้ทำนองเดียวกันแต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิเขาก็พบว่า อาหารบางอย่างก็สามารถที่จะส่งผลทางอ้อมที่ทำให้เรามีสมาธิหรือมี alpha wave วัดได้เพิ่มขึ้นอย่างเช่นเวลานี้ก็พบว่าใบชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับใบชาชาเขียวที่รู้จักกันเนี่ยในใบชามีสารเป็นสารโปรตีนอนุอนูเล็กๆที่เรียกว่ากรดอะมิโนชนิดหนึ่งและพบว่าไอ้กรดอะมิโนตัวนี้ที่มีชื่อว่าทีอานีนสามารถที่จะเพิ่ม alpha wave ซึ่งซึ่งก็แปลความว่าสามารถที่จะทำให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นหรือกลับกันพูดกลับกันก็คือว่าลดความวิตกกังวลหรือความกระวนกระวายลงได้ ตัวสารทีอานีนเนี่ยนอกจากเพิ่ม alpha wave แล้วก็ยังช่วยกำจัดสารของเสียในสมองที่เรียกว่าสารอนุมูลอิสระด้วยนะครับ
ทีนี้เรื่องของการให้อาหารสมองล่ะค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ที่มีการพูดถึงนะครับก็มีรายงานอยู่บ้างก็คือว่าการที่สมองเซลล์สมองจะทำงานก็ต้องมีการสื่อสารระหว่างกันเพราะตัวสารที่ทำหน้าที่สื่อสารระหว่างเซลล์สมองก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ดูด้วยตัวสารเลซิทินซึ่งเลซิทินเป็นสารอาหารที่อยู่ในไข่แดงอยู่ในถั่วเหลืองนะครับเลซิทินเนี่ยก็พบว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เอาไปใช้สร้างสารสื่อประสาท นั่นการที่เราได้รับอาหารที่มีเลซิทินเพียงพอนะครับก็เหมือนกับว่าเรามีวัตถุดิบพอละที่จะเอาไปใช้สร้างสารสื่อประสาทในยามต้องการและสุดท้ายก็คือสารอาหารกลุ่มวิตามิน บี นะครับวิตามิน บี หลายชนิดมีผลโดยตรงต่อการบำรุงเซลล์ประสาทและปลายประสาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ได้รับวิตามิน บี เพียงพอในปริมาณสูงหน่อยนึงก็จะช่วยในเรื่องบำรุงประสาทได้
โอ้โหพูดถึงวิตามิน บี นะคะ มันมีหลายตัวมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เราจะต้องเน้นวิตามิน บี ชนิดไหนเป็นพิเศษเพื่อบำรุงสมอง
ถ้าพูดอย่างกว้างๆเนี่ยทานรับรับประทานวิตามิน บี โดยรวมๆก็มีประโยชน์ต่อสมองมีประโยชน์ต่อระบบประสาทได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเอาแบบจำเพาะเจาะจงเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง หก และ สิบสอง แต่ต้องในปริมาณสูงหน่อยนะครับปริมาณ หนึ่ง หก สิบสอง ปริมาณน้อยๆเป็นการรับประทานบำรุงธรรมดาแต่ถ้าต้องการจะผลต่อระบบประสาทและเซลล์ประสาทหรือปลายประสาทต้องเป็นขนาดสูงหน่อย
แล้วสมองอ่ะเป็นอวัยวะที่ยิ่งเครียดเขายิ่ง
ยิ่งมันเป็นทวีคูณใช่ครับ
ได้รับผลกระทบใช่ยิ่งเป็นทวีคูณใช่
ยิ่งเราวิตกกังวลมันก็มีความเครียดเป็นทวีคูณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะพูดถึงอาหารที่เรียนไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นมีอีกตัวหนึ่งครับที่มีงานวิจัยอยู่พอสมควรเหมือนกันเรื่องป้องกันสมองเสื่อม นะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาพบว่าเขาไปเขาไปทำหน้าที่ในระดับศูนย์กลางของเซลล์คือในนิวเคลียสนะก็ชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับชื่อนี้คุ้นๆเพราะว่ามีประโยชน์หลายเรื่องบางทีก็ไปพูดกันถึงเรื่องทางผิวด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะซึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น ในขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ มิลลิกรัมขึ้นไปเนี่ยเขาก็พบว่ามันสามารถช่วยชะลอสมองเสื่อมได้โดยการที่ไปทำให้เซลล์สมองเนี่ยมีความคงทนถาวรมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะที่ได้เรียนจากอาจารย์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ช่วง Healthy Recipe กินเป็นสวยเป๊ะ คุณผู้ชมคะในช่วง Cooking วันนี้นี่ยังอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสกันอยู่นะ วันนี้เราจะมา
ใช่ค่ะ
Cooking อะไรคะเชฟพราว
วันนี้เป็นคัพเค้กค่ะเมนูโปรดของเด็กๆทุกคนเลยเนาะ
นอกจากนี้ยังมีเมนู eggnog ด้วยซึ่งเป็นเมนูโปรดของผู้ใหญ่ค่ะเฉพาะเทศกาลนี้เท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรให้ช่วยบ้างไหม
เริ่มเลยไหมคะ เราจะเริ่มจากของแห้งของคัพเค้กก่อนนะคะ
ค่ะ
จากนั้นเราจะมาดูของส่วนผสมของเปียกนะคะของคัพเค้กค่ะ
น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพเพราะมีกรดไขมันอิ่มตัวที่ไม่ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระแล้วก็มีไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญไม่มีกลิ่นมะพร้าวมารบกวนให้อาหารเพี้ยนไปค่ะ
นี้ก็พร้อมอบแล้วนะคะพี่นก
โอเค
ก็อบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีในไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
โอเค ถ้างั้นเชฟพาวอบเลยค่ะ อุ้ยอบเสร็จแล้ว
มาแล้วค่ะ
หอมมาเลย
ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มจากการตีครีมชีสค่ะพี่นก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็รอครีมเซ็ตตัวเรามาทำ eggnog กันก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกนะคะเราก็ต้องต้มนม
ซินนามอนหรือว่าอบเชยนั้นสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ที่สำคัญควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก แล้วยังช่วยลดอาการปวดประจำเดือนไม่สบายตัวให้ผู้หญิงได้ด้วย
ต่อมานะคะจะเป็นส่วนผสมของไข่นะคะเราใช้ไข่แดง
อือหือ
สิบสอง ฟองเลยค่ะพี่นก
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูสำหรับเฉลิมฉลองคริสต์มาส
ค่ะ คัพเค้ก Joyful
แล้วก็ eggnog
ใช่ค่ะ
และเพื่อเป็นการขอบคุณเชฟนะคะสำหรับคัพเค้กและ
ค่ะ
eggnog อร่อยๆ พี่นกมีของให้เชฟไปดูแลสุขภาพด้วย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะพี่นกโหนะ
นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้หลายคนทำงานรีบเร่งแข่งกับเวลาให้ทันทั้งกับงานแล้วก็เงินนะคะ จนลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินเพื่อสุขภาพ ทุกวันนี้นกวางใจที่ร้านนี้ค่ะ อย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเวลาที่ฝากท้องที่ร้านอาหารไวโซย่าเนี่ยสบายใจได้เลย เพราะนอกจากวัตถุดิบที่เลือกสรรเนี่ยพี่มุ้ยเลือกใช้แบบ non จี เอ็ม โอ ก็คือไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเทคโนโลยี retort ด้วย
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะพี่มุ้ย
เทคโนโลยี retort อะค่ะ เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเป็นอาหารปลอดเชื้อ เหมือนข้าว retort ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็หุงให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเข้าไปสู่กระบวนการของการตรวจจับ สิ่งแปลกปลอมก่อน หลังจากนั้นแล้วจึงไปเข้าสู่หม้อ retort ซึ่งเป็นหม้อ steamer ปลอดเชื้อความความร้อนสูงถึง สองร้อยสิบ องศา เพื่อความมั่นใจว่าในนั้นปลอดเชื้อจริงๆ หลังจาก steam แล้วอีก สิบ วัน มีการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีการเพาะเชื้อในนั้นหรือเปล่า นอกจากว่าถ้าไม่มีแล้วปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงจะนำออกสู่ตลาดมาสู่ท่านผู้บริโภคได้ค่ะ นี่คือกระบวนการการทำ
ค่ะ
retort ของไวน์โซย่าค่ะ
โอ้แล้วอาหารสำหรับมื้อเร่งรีบวันนี้มีอะไรบ้างคะอร่อยมากๆโอ้โห มั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะคะ ว่าทุกมื้อที่ฝากท้องไว้ที่ไวโซย่าเนี่ยจะได้อาหารที่อิ่มอร่อยดีกับสุขภาพ แล้วก็ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์โลกตัวน้อยๆค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตดีดี บี เอส ซี Smoothie Mat ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตก็ดีดี วันนี้นกพาคุณผู้ชมมาเที่ยวไกลถึงเวนิสค่ะและที่ร้าน Grand di Piatto ก็มีร้านอาหารจีนร้านหนึ่งที่ต้องมาเยี่ยมให้ได้เลยล่ะค่ะ นั่นก็คือร้านติ่งไทฝู ตามมาเลยแล้วนกนะคะได้รับเกียรติจากเจ้าของโครงการมานั่งพูดคุยกับเราคุณจรินทร์สุมานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ได้มีโอกาสเยี่ยมชมโครงการนะคะ
ค่ะ
สวยงามมากๆ แล้วทำให้นึกถึงบรรยากาศ
ค่ะ
อิตาเลียนเต็มๆเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ พูดถึงที่ห้องอาหารแห่งนี้นะคะเป็นที่รวมมากกว่าอิตาเลียนนะคะมีทั้งไทยจีน
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า อิตาเลียน
ค่ะ อิตาเลียนแล้วก็มีร้านขนมน่ารักน่ารักของพี่พลด้วย
อ่า อ่า ค่ะ ของพี่ผู้อ่า
ค่ะ แล้วขณะนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านอาหารจีน
สิงเต้ฟู
ติ่งติ่งไทฟู
นะคะ
ซึ่งอันนี้เป็นร้านอาหารจีนหนึ่งเดียวในโครงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นต้องขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ อันนี้เมนูเสี่ยวหลงเปาขึ้นชื่อค่ะ
เสอ่าเสียงลบอ่ะที่นี่อร่อยมากทุกคนบอกว่าอร่อย
ค่ะ แล้วจานนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นโรตีอ่าต้นหอม
ค่ะ ซึ่งเป็น
ก็ เวลาทานเนี่ยต้องทานกับนมข้น
ค่ะ อ๋อ เป็นของหวานตบท้ายนะคะ
ของ ก็ไม่ใช่ของหวานของคาว
ของไหนขอชิมผักกาดแก้วลวกซีอิ๊วก่อนเลย
สงสัยคุณ คุณกลัวอ้วน
โอ้ ผักกรอบน่าทานค่ะ เดี๋ยวลองชิม
<laughs> ตอนนี้จานนี้ก็คือเส้นหมี่ อ่าซี่โครงหมูน้ำแดง หมี่ที่นี่ไม่ได้ซื้อมา เราจะตีเองซื้อแป้งมาแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งตีสด
นอกเหนือจากอาหารสุขภาพอร่อยๆนะคะ
ๆอ่า
คุณจรินดูแลสุขภาพยังไงให้สวยแล้วก็ดูแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
จริงๆแล้วพี่เป็นคนที่ชอบทานอาหารนะ ถ้าเพื่อนๆก็จะรู้ว่าพี่เป็นคนทานเก่ง ก็แต่ว่ามีการออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็สมัยก่อนที่ยังไม่ผ่าหลังก็คือเต้นรำ
โอ้โหเป็นสุดยอดต้นแบบนะคะของคนรักสุขภาพ anti aging เลยค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
อย่าลืมมาเยี่ยมชมโครงการนะคะ The Iris วัชรพลค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่เคมีสไตล์การแต่งหน้าแนวย้อนยุคมาฝากนะคะ ในสไตล์ Victorian Fashion ค่ะสำหรับสีสันสไตล์การแต่งหน้านะคะ พี่เคจะใช้ในชุดของ บี เอส ซี Fabulous Beauty Gift Set นี้นะคะ เริ่มแรกพี่ก็ใช้เป็นตัว Concealer นะคะ ลงทั่วบริเวณเปลือกตาก่อนค่ะ เพื่อให้การเกลี่ยอายแชโดว์นั้นดูเรียบเนียนแล้วก็สีสันคมชัดติดทนนานค่ะ หลังจากนั้นจะใช้อายแชโดว์โทนสีชมพูน้ำตาลนี้เกลี่ยไร้ทั่วกระบอกตาค่ะ แล้วก็เน้นโครงกระบอกตาให้คมเข้มด้วยสีเทาดำนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีดำค่ะ เกลี่ยระบายทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็เน้นความคมด้วยดินสออีกครั้งหนึ่ง ขอบตาด้านในทั้งตาบนและก็ตาด้านล่างค่ะ ติดขนตาแบบหนานิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมนั้นซ้อนไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เน้นขนตาด้านล่างให้ดูหนาและก็ดูยาวขึ้นค่ะ ส่วนลูกคิ้วนั้นเราก็ปัดเซตคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติสีคิ้วไม่ต้องเข้มค่ะ แต่เราจะเน้นดวงตาให้ดูกลมโตค่ะ blush on นะคะ ก็จะไล่สีชมพูอ่อนๆนี้เหนือโพรงแก้มนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูน้ำตาลนี้ไล่ตรงใต้โหนกแก้มนะคะ เพื่อให้รูปหน้าดูเรียวขึ้นค่ะ แล้วเพิ่มประกายวิ้งให้กับดวงตาด้วยผง glitter ประกายเงินนะคะ ทั่วบริเวณหัวตาค่ะ ทั้งตาบนและก็ตาล่างค่ะ ลิปสติกก็เลือกใช้เป็นโทนสี ชมพูนูดอ่อนๆก็พอค่ะ เพราะดวงตาดูชัดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับสไตล์ Victorian Fashion ค่ะ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการมีสุขภาพดีแบบเข้าเส้น เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ผลิตภัณฑ์ Natural ผลิตภัณฑ์ไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ไวโซยาและขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ โครงการ Star View by Eastern Star ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ Adolfo Dominguez สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health